คือ INFP ก็จะแบบไม่ยอมพูดใช่ไหม ส่วน ENFP ก็คือ ENFP ใจเย็น ENFP ใจเย็นก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งกลับมาก่อน ENFP กลับมา ENFP กลับมาก่อน ใจเย็นใจเย็นใจเย็น แต่คืออย่างพี่อ่ะพี่ที่เป็น INFJ ก็จะแบบอ๋อโอเคอ๋ออ่า อ๋อ อ๋อเห็นไหม หมดเนี่ยเขาจะบ่นแบบ เสร็จปุ๊บโอเค สรุปแล้วเธอต้องการที่จะสื่ออะไร ใช่ใช่ออกไปก่อนเว้ยแชทพี่บอกเลยนะวิธีคุยกับ ENFP นะก็คือออกไปก่อนอ๋อ โอเค อ๋ออย่างนี้ไปก่อนเว้ยเสร็จปุ๊บพอ ENFP รู้สึกว่าในหัวของเขาอะหมดแล้วใช่ไหมเราค่อยมาบอก ENFP ว่าเอ้ยเราค่อยมาถาม ENFP ว่า เรื่องคือประมาณนี้ใช่ไหมแล้วเธอรู้สึกอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเธออยากที่จะรู้อะไรจากเรื่องนี้หรือต้องการให้เราช่วยอะไรอ่ะแค่นี้จบแต่ก่อนจะถึง stage นี้ก็คือเราจะต้องอ๋อโอเคแล้วถามว่าออกประมาณกี่นาทีประมาณ2ชั่วโมงครับผม เราอ๋ออยู่2ชั่วโมงกว่าที่ ENFP จะแบบ2ชั่วโมงนะแชท2ชั่วโมงกว่า ENFP เขาจะ drop ลงมาได้